สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับพี่ๆ นะครับ เช้าวันทำงานนะครับ วันนี้นะ ผมไม่เอารุ่นนี้มาไม่ได้เลยนะครับ รุ่นนี้กำลังร้อนแรงนะครับ และก็เป็นที่นิยมสุดๆ ณ เวลานี้ครับพี่ชายนะครับ ก็มาเป็นรุ่นนี้นะครับนะ เป็นของหลวงปู่อิ่มนะวะ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ เป็นรุ่นโชคดีพี่ นี่ครับนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ รายการหน้าทองคำคร่าวๆ พี่ นี่ฮะ นี่ฮะ 3,700 นะครับ 4,000 นะครับ 3,100 นะครับ นะ ขอบคุณเพจนะครับ วุ้นเส้นด้วยนะพี่นะ แต่ละรายการตอนนี้นะครับนะ ร้อนแรงจริงพี่นะครับ เดี๋ยวมีอีกหลายเพจนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นำเอามาเสนอนี่ นี่ฮะ บางเพจจบขนาดนี้เลยพี่นะ 25,000 นะครับ 23,000 นะครับ นี่ฮะ 300 400 เป็นต้นไปนี่ครับนะ นี่ฮะ ถ้าเนื้อล่าง 300-400 แล้วพี่นะ นี่ฮะ เดือดจริงๆ ครับรุ่นนี้นะครับ เนี่ยผมอึ้งอย่างนี้มากพี่นะครับ เดือดจริงๆ พี่ชายนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาเปิดกัน 25 รายการนะครับ เดี๋ยวถ้าพี่ๆ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เรียงบนถาดนะครับ นะครับ ขออนุญาตปาดนิดนึงนะฮะ ถ้าใครสนใจลุ้นรุ่นนี้นะครับ ลุ้นรุ่นนี้ ตอนแรกผมกะจะเปิดหมดนะ เพราะราคากำลังแรงเลยนะครับ ลุ้นรุ่นนี้นะครับ ได้ลุ้นเดียวได้ 300 พี่ชายนะครับ ก็รุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่ 289 บาทนะครับ รุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่ 289 บาทพี่ชายนะครับนะ ค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะพี่นะ ราคาค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเลือกชมเลือกเปิดกันนะครับ ที่คมยืนคมคือน้องลำดวน นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันพี่ชาย สำหรับ EP นี้นะฮะ สัก 20 รายการนะครับ นะครับ นะครับ รุ่นนี้จัดให้พี่ๆ ลุ้นมันๆ นะครับ เพราะรุ่นนี้นะครับ มีหน้ากากทองคำถึงสามหรือสี่นะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ แล้วก็มีนวะหน้ากากทองคำให้พี่ๆ ได้ลุ้นกันอีกนะครับนะ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับนะ จำเป็นต้องเปิดรุ่นละ 300 ราคาจองอยู่ที่ 289 บาทนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะพี่นะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมดูใบรายการแป๊บนะครับพี่ โอ้ แถมยกลังนวะชุบน้ำทอง นวะผิวโบราณนะฮะ เดี๋ยวสัมมนาคุณยกลังนะครับ ใครจะรับนะครับ ทักมาได้พี่ นี่ นวะชุบน้ำทองหน้ากากเพชรนะครับ <coughs> มาฮะ โอ้ ต้องใช้ถาดใหญ่ใช่ไหมพี่นะ ถาดนี้ไม่พอนะครับ เดี๋ยวน้องขออนุญาตต้องเปลี่ยนเป็นถาดใหญ่นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไลฟ์ไปก่อนแล้วกันนะพี่นะ ไลฟ์ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาใส่เหมือนเดิม ไลฟ์ไปก่อนแล้วกัน โอเค นี่นะครับนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ทั้งหมดก็วันนี้จะเปิดนะฮะ 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 รายการนะครับ 20 รายการนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆ กันนะพี่ชายนะครับ ทั้งหมด 20 รายการนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึง มาฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันข้างๆ นะครับ พื้นแดงนะครับนะ มาลองเลือกรับชมดูนะครับพี่ชายนะครับนะ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ นะฮะ มาครับ 20 รายการ เรามาลุยรายการแรกกันเลยครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ หลวงปู่อิ่มนะครับ เนี่ย ซีลเดิมจากวัดเลยนะครับ เขียนว่าแสนร่ำรวยนะครับ <coughs> รุ่นโชคดีพี่ชายนะครับนะ ชื่อรุ่นดีมีชัยไปกว่าครึ่งพี่ รายการแรกเปิดออกมา โอ้โห รายการแรกเปิดมาที่เขา นี่ฮะ นวะนะพี่ นวะผิวเดิมโบราณ ไล่สีแดงส้มเหลือง ขอบดำ หน้ากากเงินซาตินนะครับ อย่าลืมนะพี่นะว่ารุ่นนี้นะครับ สามารถนะฮะ รุ่นมีหน้ากากทองคำด้วยนะพี่นะ นี่ฮะ รุ่นโชคดีพี่ชายนะครับ ข้างหลังมีเขียนว่าโชคดีทวีทรัพย์ วาระครบ 9 รอบ เนื้อนวะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข 18 นะครับ นี่ฮะ หลวงปู่อิ่มสวยๆ เลยพี่นะ คมๆ พี่ชาย นี่ฮะ เหรียญหนาๆ รุ่นนี้พี่ เหรียญหนาๆ คมๆ เลยนะ นี่ฮะ โอ้โห สวยจริง หน้ากากเงินแท้ด้วยนะ หน้ากากเงินซาตินด้วย รายการนี้นะครับนะ เปิดแบ่งปันให้พี่นะครับที่นะครับ 300 บาทนะครับ หน้ากากเงินแท้ซาตินนะ ขอที่ เอ้ย นวะพี่ โทษทีพี่ นวะขอ 400 นวะหน้ากากเงินแท้นะครับ ขอ 400 พี่ชายนะครับ นวะนะครับ ต่อมาครับพี่ชาย รายการถัดไปครับ รายการที่ 2 โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาพี่ เนื้อทองทิพย์ซาตินสอดไส้ทองแดงครับ นี่ฮะ เนื้อทองทิพย์ซาตินสอดไส้ทองแดงพี่ โอ้ย แต่ละรายการพี่ยอมใจครับ แต่ละรายการยอมใจพี่ โอ้โห สวยจริงนะ สวยจริงนะครับพี่ๆ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข 11 พี่นะ ดูฝั่งพลอยครับ รายการฝั่งพลอยพี่นะ เอาที่ผมแบ่งให้ รายการสอดไส้แบ่งให้ราคาจองเลยนี่ครับ น้องขอที่ 300 บาทนะครับ น้องขอที่ 300 บาท ผมปิดให้เลยครับ รายการที่ 2 นะครับ รุ่นนี้ใครจะลุ้น ลุ้นละ 300 บาทนะพี่นะ ราคาจองอยู่ที่ 280 บาทแล้วนะพี่นะ ถั่วๆ ให้นะครับเนี่ย 300 บาทพี่ได้สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชาย รายการถัดไปครับ ถ้าใครรับ สองรุ่นขึ้นไปก็ได้พี่นะสองรุ่นขึ้นไปก็ให้500ไป นี่ครับแบ่งปันพี่ชายนี่ครับนะ ต่อมาฮะนวะมันปุเอ้ยนวะมาเฮียพี่ นวะครับนี่ตอกนอชัดเจนพี่นะเลขคนเบอร์23นะครับลงยาพื้นแดงครับขอบขาวอุ้ยเหรียญสวยจริงนะครับเหรียญหลวงปู่สวยจริงนี่ฮะ นวะพี่รายการนี้นะครับงามๆรายการนี้เอาไป350บาทพอพี่นะฮะรายการที่3นวะนี่ครับนะเอาไป350บาทพอพี่นี่ฮะนวะนะครับ ต่อมาครับรายการที่4นี่ครับนะ โอ้โหนะเงินจบกัน2-3 หมื่น 4,000 5,000นะพี่ นะฮะเพราะรุ่นนี้สวยจริงๆพี่ชายนะครับรายการนี้เปิดออกมาครับเป็นเนื้อนวะชนวนมวลสารเปียกทองหลังเรียบพี่ โอ้โห นวะเปียกทองครับ โอ้โหสวยจริงนะพี่นะ รุ่นนี้สวยจริงนะพี่นะบางรายการต้องนะ โอ้โห เหรียญดูนะพี่ดูความหนาของเหรียญนี้สวยเลย นี่ครับ โอ้โหเลขคนเบอร์หมายเลข35ครับ นี่ฮะนวะเปียกทองครับโอ้โหงามโปด นี่ครับงามงามพี่ชายนี่ครับ งามงามพี่เอาไป450บาทพี่รายการนี้นวะเปียกทองด้านหลังเนี่ยด้านหลังดูเนี่ยเป็นลายครับนะ นี่ฮะนั่นเขาเรียกพ่อปู่แล้วพี่นะพ่อปู่หรือสี่ป่ะ เนี่ยต่อ9รอบด้วยพี่นะนวะเปียกทองพี่ขอ450บาทองค์นี้ งามพี่นะฮะงามโอ้โหของจริงครับแค่เปิดมาลุ้นเลยนะพี่นะนวะรุ่นนี้นะครับลุ้นหน้ากากทองคำแท้ด้วยโอ้โหเปิดมาพี่รายการนี้อะไรเอ่ยนวะลมดำเปียกทองครับโอ้โห นวะลมดำเปียกทองนะพี่นะเมื่อกี้นวะผิวลุ้งลุ้งนะ เลขพุทธเบอร์หมายเลข2รองหัวหน้าครับ โอ้โหนวะออกมา โอ้นวะออก 4-5 องค์เลยพี่ EP นี้ นี่ฮะ เลขพุทธเบอร์หมายเลข2รองหน้าครับเป็นหัวเป็นเสือ นะเป็นเสือป่ะพี่นะ นี่ฮะโอ้โห รายการนี้เอาไป400นะ400บาทพอพี่ชายนี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่6ครับ อย่าบอกว่าเนื้อเงินนะพี่นะ โอ้โหแบ็คเงินครับพี่ ผมละตกใจนึกว่าเนื้อเงินครับ แบ็คโรเดียมลายเงินพี่ทำไมโรงงานนี้สวยขนาดนี้ครับพี่ อู้สีใสที่จังเลยพี่ชายนี่ครับ สีใสสวยที่จังเลยครับเลขผลเบอร์หมายเลข30ครับ โอ้โหแบ็คเงินพี่ฝังพลอยเนี่ย ฝังเพชรซีแซดฝังพลอยพี่นะ โอ้โหรายการนี้นะครับ โอ้โหสวยจริงนะพี่ชายรายการนี้น้องขอที่400บาทแล้วกันนะครับ พูดถึงว่าทำไมราคาแรงจังพี่นะที่น้องให้ดูถึงว่าทำไมราคาแรงจัง อุ้ยเหรียญสวยจริงนะพี่นะรุ่นนี้นะฮะไม่อวยพี่นะฮะ ผมไลฟ์ให้ดูทุกครบทุกอนูพี่อย่าบอกว่านั่นนวะนะพี่นะ รายการนี้เนื้อนวะผิวเดิมพี่นะ โอ้โห นวะเอามาแล้วพี่จ๋า เลขโค้ดเบอร์เลข 18 รวมกันได้ 9 พี่ รายการนี้ขอ 350 บาทเนี่ย รายการนี้น้องขอ 350 บาทครับพี่ โอ้โห นี่ฮะ สุดๆ พี่ EP นี้นี่ครับ ยอมใจครับ ต่อมาครับพี่ชาย รายการถัดไปครับนะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 8 ครับ รายการที่ 8 เปิดออกมานี่ครับ ทองแดงผิวมะขามสอดไส้พี่ อัลปาก้าผิวกระจกครับ นี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข 36 รวมกันได้ 9 นี่ฮะ สอดไส้พี่ชาย โอ้โห 300 บาทนะฮะ 300 บาทพี่ได้บูชาสวยๆ แบบนี้กันไปเลยครับ น้องแบ่งปันให้ 300 บาทพี่ชายนะครับ รายการที่ 8 นะครับ นะ พี่ดูกับตาพี่ก็รู้แล้วว่าความสวยขนาดไหนนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชาย รายการถัดไปครับ รายการที่ 9 ครับ เงินชุบน้ำทองฝังพลอยหน้ากากทองคำแตกฮะ โอ้โห เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข 9 ครับพี่ โอ้โห สวยจัด ไม่ใช่สวยจัดพี่ โหดจัด ตายแล้ว โอ้โห อย่างนี้ผมต้องลงโชว์ ลงโชว์ให้วัดเลยนะครับ อย่างนี้ อุ้ย ไปหนึ่งพี่นะ ตกใจพี่นะ เดี๋ยวผมขอดูเมื่อกี้กันนะ เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอพี่ เขาจบไป 25,000 องค์นี้ 23,000 เฮ้ย นี่เลข 9 นะพี่ อุ้ย เลข 9 อยู่ที่เราพี่ บังเอิญจัดเลยพี่ อันนี้เลขธรรมดานะ อีกเพจหนึ่งเลขธรรมดาจบ 4,000 นะพี่ อีกหนึ่งเลข อีกเพจนี้จบ 4,000 นะ ผมไม่แน่ใจว่าเลขอะไรนะพี่ นะ ของอีกเพจหนึ่งจบ 20,000 กว่านะ นี่ฮะ โอ้โห รายการนี้ผมขอ 3,500 ได้ไหมพี่เนี่ย ผมขอ 3,500 พี่ นี่ครับ กำลังร้อนแรงพี่ ผมขอ 3,500 พี่ชายนะฮะ รายการนี้รายการที่ 9 นะครับ นะฮะ ผมขอ 3,500 พอพี่ นี่ครับ เลขเขาเลขธรรมดาจบ 4,000 จบ 25,000 ผมเชื่อเลยว่าไม่มีเลขไหนสวยเท่านี้แหละ เฮ้ย เลข 9 มาหาเราเฉยเลยพี่นะ เนี่ยฮะ งอ 9 หน้ากากทองคำ โอ้โห <coughs> อะไรจะขนาดนั้นครับพี่ ขอสาธุหลวงปู่นะ สาธุเลยนะครับ มาหาพี่ๆเรานะครับ นี่ฮะพี่ๆใครเป็นเจ้าของเนี่ยขอให้โชคดีเลยพี่ชายนะครับ รายการนี้เปิดมาเป็นแบ็คเงินพื้นแดงนะครับ โอ้โหแต่ละรายการพี่เลขคนเบอร์เลข31โอ้โหแต่ละรายการพี่เดือดจริงๆครับนี่ฮะ นี่ฮะอันนี้องค์ที่6นะแต่ในองค์ที่11โอ้โหพี่ดูความสวยของเหรียญ ยอมใจจริงๆพี่ชายนะครับนะ400 บาทพี่นะ ลงยาเขียวนี่ซับลงยาแดงแรงฤทธิ์นะพี่นะครับทวีคูณความโชคดีไปเลยฮะ นี่ฮะรายการที่400 บาทเช่นกันพี่จับคู่ผมขอ700พอจับคู่องค์เมื่อกี้ผมขอ700พอพี่โอ้โห ที่สุดจริงๆครับนะที่สุดจริงๆยอมเลยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่รายการนี้รายการที่11ครับเปิดออกมาพี่เนื้อทองแดงครับ เลขคนเบอร์เลข36ครับ รายการนี้ผมขอ250 บาทพร้อมจัดส่งให้พี่นะครับรายการที่11นะครับ250 บาทพอพี่ชาย นะครับเป็นอื่นจบ400นะ300-400นะพี่นะ ต่อมาฮะรายการที่12เปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อทองแดงรมดำสอดไส้ทองทิพย์โบราณพี่อ่ะ รายการนี้เลขคนเบอร์19นี่ครับจัดไปพี่300 บาทพอ300 บาทพอพี่รายการสอดไส้พี่นะฮะรายการที่12นี่ครับ ต่อมาครับรายการที่13นะฮะ รายการที่13เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้อะไรเอ่ยพี่เนื้อทองแดงเถื่อนฝังพลอยสาราขวาเลี่ยมกรอบนะน้ำมันพี่โอ้โหอ๋อใช่น้ำมัน นะฮะ โอ้โห เลข code number อะไรเอ่ยพี่ชายนี่ครับเลข code number อะไรเอ่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะครับรายการที่13เลข code number หมายเลข3นะพี่เนาะเลข code number หมายเลข3พี่นี่ฮะรายการนี้ขอที่400แล้วกัน400 บาทผมจัดให้เลยพี่ชายนะเอาไปบูชาได้เลยพี่เนื้อทองแดงเถื่อนครับสายงานคลาสสิกห้ามพลาดนะครับสายงานคลาสสิกห้ามพลาดพี่ชายเอาไปบูชาได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่14ฮะเมื่อกี้13พี่ชาย นี่ฮะ กล่องใหญ่สวยเก็บนะเก็บสวยที่จังเลยพี่ชายนี่ครับรุ่นโชคดีนะครับ รายการนี้อะไรเอ่ยครับพี่ เนื้อเงินหรือเปล่าโอ้โห นวะชุบน้ำทองคำครับ พื้นขอบไล่สีน้ำเงินเขียวม่วงฝังพลอยหน้ากากทองคำกรอบทองสูบพี่ เลขคนเบอร์เลข18ครับตอกนอชัดเจนพี่เอาละนวะทองคำมาออกมาแล้วฮะ นวะทองคำออกมาแล้วครับ โอ้แต่ EP นี้นวะผมออกเยอะนะนี่ฮะ โอ้โหพี่ดูเขาจบอันนี้ฮะนี่ มีจบ2009ก็มีนะพี่นะ โอ้โห นะฮะนวะ หน้าทองคำพี่ โอ้โห สดจัดครับพี่นะฮะ ยอมใจจริงๆพี่ชายนะฮะยอมใจจริงๆนี่ครับ นี่ฮะ <coughs> โอ้โห เดือดเลยครับพี่ชายนะครับ รายการนี้นวะทองคำนะ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะ พี่แค่หน้ากากทองคำไปขายเนี่ย สบายแล้วนี่ครับ รู้ว่าพี่ผมเปิดเท่าไหร่นี่ครับ ผมเปิดแค่ 1,400 บาทพอ 1,400 บาท ใครปิดได้ปิดมาพี่ชายนี่ครับ แค่หน้ากากทองคำผมว่าก็แทบเกินพันแล้วนะครับ พี่ตอนนี้ทองบาทละ 50,000 นะครับ อย่าลืมนะพี่นะ จัดไปพี่นะครับ 1,400 บาท ถูกใจพี่นี่ฮะ ท่านใดนะครับ ปิดมาเลยพี่นี่ฮะ โอ้โห เดือดเดือดนะพี่ชายใน EP นี้จริงๆครับ นี่ครับนะ ใครรู้ 300 บาทพี่บูชากันได้เลยนี่ครับ ท่วมๆนี่ครับ องค์ไหนก็ท่วมพี่นี่ครับ องค์ละ 300 บาทพี่ ไม่มีต่ำๆกว่านี้นะ ไม่มีต่ำๆเลยเนื้อพี่นะ สวยทุกองค์นี่ครับ นี่ รายการนี้ได้ขอเบอร์ไป 29 ครับนะ รายการนี้แบ่งปันที่ 400 บาท 400 บาทพี่ชายนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ รายการนี้นี่ฮะ เป็นโอเพนเต็มองค์นะครับ ต่อมาฮะ รายการที่ 16 ครับ รายการที่ 16 เปิดขึ้นมาพี่ชาย รายการนี้เนื้อทองทิพย์พื้นเขียวขอบแดงจีวรส้ม เลขขนเบอร์หมายเลข 13 ครับนี่ เอาไป 250 บาท เอาไป 250 บาทพอครับพี่ชายนะครับ จัดให้เบาๆนี่ครับนะ รายการที่ 10 นะ 12 13 14 15 16 นะครับ มาครับ รายการที่ 17 นะครับ โอ้โห เป็นไงพี่นะ องค์นี้เหนียวเนื้อเงินหรือเปล่า อย่าบอกว่าเนื้อเงินอีกนะพี่นะ นี่ครับ เนื้อเงินเนี่ยบอกว่าเนื้อเงินอีกนะพี่ รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้ออะไรครับ สี่กษัตริย์พื้นแดงครับนะ สี่กษัตริย์พื้นแดงขอบน้ำเงินเนี่ย นี่ฮะ องค์นี้สี่กษัตริย์ปีแบ็คเงินทองนาคนี่ครับ เลขคนเบอร์หมายเลข 36 รวมกันได้ 9 นะ ขอ 400 บาท องค์นี้ขอ 400 บาทครับพี่ชายนะครับ สวยๆนี่ครับ 400 บาทพอพี่ชาย เท่ากับแบ็คเงินนะครับ ต่อมาครับพี่ชาย รายการต่อไปครับ รายการที่ 18 รายการที่ 18 เปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์พื้นธงชาติขอบน้ำเงินครับนี่ฮะ เนื้อสามกษัตริย์เลขคนเบอร์เลข 26 รวมกันได้ 8 เอาไป 350 บาท เอาไป 350 บาท น้องขอกำไร 50 บาทพี่ชายนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชาย รายการต่อไปครับ รายการที่ 19 รายการที่ 19 ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้ อ้าว เนื้อเงินชุบน้ำทองนะฮะ พื้นแดงหน้ากากทองคำออกอีกองค์พี่ นี่ครับ รุ่นนี้นะครับ น่าจะมีประมาณ 6-7 องค์นะพี่นะ ทองคำนี่ฮะ ไม่หมายถึงเนื้อเงินนะครับ นี่ เลขผลเบอร์เลข 11 ครับ รายการนี้หน้ากากทองคำเหมือนกันพี่ชาย นี่ครับ <coughs> นะฮะ องค์นี้จบเท่าไหร่นะ ผมขอดูแป๊บนึงนะ องค์นี้เห็นมันผ่านจบมาเท่าไหร่นะ องค์นี้ยังไม่มีใครได้นะพี่นะ ยังไม่มีใครเปิดเจอนะ นี่เลข 11 นะครับ รายการนี้นะครับ นี่ฮะ นะ ผมขอ 2,700 นะครับ ขอ 2,700 แล้วกันพี่ชาย เนื้อเงินด้วยนะครับ ขอ 2,700 บาทนะครับพี่ชายนะครับ นะครับ แต่ถ้าหลายองค์เดี๋ยวมาลดให้กันได้ ไม่มีปัญหานะครับ ต่อมาครับ รายการ 20 ครับ รายการ 20 รายการสุดท้ายครับ รายการ 20 รายการสุดท้ายครับพี่นะครับ เดี๋ยวก็เปิด 20 เปิดสัมมนาคุณยกลังต่อ รายการนี้นี่ครับ เป็นพลองกษัตริย์นะครับนะ ลงยางชาตินะ ฝั่งพลอย โอ้โห แม่ทัพ เลขโค้ดเบอร์แม่ทัพพี่นะครับ เลข 1 นี่ แม่ทัพพี่ชายนะ ขอที่ อันนี้เนื้ออะไรเนี่ย สองกษัตริย์นะครับ ขอ 35 พอนะครับ 350 พอพี่ชายนะครับ นี่ฮะ โอ้โห นะครับนะ มาฮะ เดี๋ยวเรามาลุยรายการสัมมนาคุณยกลังนะฮะ ให้พี่ๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสักครู่นะครับ แป๊บนะพี่นะ ผมไม่แน่ใจว่าอันไหน แกะซีลแล้วห่อซีลรวมมาพี่ชาย ใบรายการ เนี่ย จะดูใบรายการให้นะครับ แป๊บนะครับพี่ชาย องค์นี้ อ๋อ โอเค แป๊บนึงพี่ กาวติด นี่ฮะ นวะผิวโบราณ ขอบแดงขอบขาว นี่ฮะ เดี๋ยวแถมยกลัง แถมยกลังจะเป็นองค์นี้พี่ชาย แถมยกลังจะเป็นองค์นี้ <coughs> นี่ องค์นี้ นี่ 28 นะครับ เขียนแถมนะครับ นวะแถมยกลังนะครับ ใครสนใจ แล้วก็ นวะโบราณลงยาแดงขอบขาว เลขโค้ดนัมเบอร์ 16 อันนี้แถมเหมือนกันนะครับ เป็นชุดนวะนะครับนะ ใครชอบสายนวะนะครับ ห้ามพลาด นี่นวะผิวโบราณ ลงยาแดงขอบขาวหน้ากากเพ้นท์ แล้วก็นวะผิวโบราณ ลงยาแดงขอบขาว หน้ากากเงินแท้นะครับ และก็ นวะชุบทองหน้ากากเพ้นท์นะครับ ก็สามรายการนี้นะครับนะ เป็นสัมมนาคุณสามรายการนี้นะครับ เห็นไหมพี่ สามรายการนี้นะครับ น้องขอคนที่ปิดเป็นเซตนะครับ พอเป็นเซตสัมมนาคุณยกลังนะฮะ ขอที่เบาๆนะครับ เบาๆพอนะครับ ขอที่ 1,300 บาทนะครับ นิดเดียว 1,300 บาท เป็นชุดสัมมนาคุณยกลัง ไม่มีจำหน่ายนะฮะที่วัดนะครับ แล้วก็จะเป็นเฉพาะคนที่ยกลังเท่านั้นถึงได้นะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับ พระสมัยก่อนแพงก็คือพระแบบนี้นะพี่นะ เป็นพระกรรมการ พระสัมมนาคุณอะไรแบบนี้นะ ลองดูพี่ชายนะครับนะ ขอ 1,300 บาท ผมปิดให้เลยนะครับ ชุดหนึ่งนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ที่สุดจริงๆพี่นะครับ ได้เลข 9 มาอยู่ที่เราได้ก็ถือว่า โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับนะ วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะ และกลางวันแล้วพบกลางวันลุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับนะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับนะฮะ รุ่นละ 300 บาทนะพี่ชายนะครับ สองรุ่น 500 มาลุยกันนะครับ ขอบคุณครับ